สวัสดีครับ ผมลุงหนูธนาสุทธิ์วุฒิวิชัยยินดีต้อนรับ และขอบคุณมากๆครับที่คลิกรับชมคลิปนี้นะครับ เราต้องยอมรับนะครับว่าซีรีส์ของเกาหลีใต้ในช่วงปีที่ผ่านมาหลังจากที่โควิด -19 เริ่มลดลงเนี่ยนะครับ อุตสาหกรรมภาพยนตร์ซีรีส์ของเขาเติบโตอย่างมาก มีการพัฒนานำเสนอเนื้อเรื่องที่ต่างไปจากเดิมมากเลยทีเดียวครับ หลากหลายแนวด้วย เราจะเห็นได้จากภาพยนตร์หนังหรือซีรีส์ที่ทยอยออกมาให้เราได้ชมทั้งทางโรงหนังโรงภาพยนตร์แล้วก็ทางสตรีมมิ่งต่างๆครับและเรื่องนี้ Connect เนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากมาคุยให้ฟังเล่าให้ฟังครับ Connect เป็นเรื่องเล่าจากคำร่ำลือว่าโลกของเราเนี่ยนะครับมีมนุษย์อีกสายพันธุ์หนึ่งที่ทำยังไงก็ฆ่าไม่ตายครับไม่ว่าจะแยกส่วนแยกขาแขนศีรษะของร่างกายแยกออกจากกันนะครับแต่ก็ยังสามารถกลับมารวมตัวกันได้เหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับคนหลายคนจึงเรียกพระเอกของเราว่าตัวประหลาดนะครับแต่ก็มีกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งเรียกพระเอกของเราว่า Connect ครับพระเอกของเราในเรื่องชื่อว่าฮาดงซู บุคลิกก็จะเป็นประมาณคนขรึมๆเงียบๆเก็บตัวนะครับชอบเพลงชอบเล่นกีตาร์รักเสียงดนตรีแต่งเพลงเก่งนะครับเก่งขนาดที่ว่าเพลงที่เขาแต่งเล่นเองร้องเองแล้วก็โพสต์ไปบนโซเชียลเนี่ยกลายเป็นไวรัลนะครับดังขนาดที่ว่าซูเปอร์สตาร์นักร้องชื่อดังของเกาหลีในเรื่องเนี่ยนำเพลงของพระเอกของเราไปทำเป็น cover โด่งดังมากเลยครับแล้วก็เพลงเพลงนี้เป็น key เป็นกุญแจสำคัญของเนื้อเรื่องซีรีส์เรื่องนี้เลยครับเปิดตัว EP ที่ 1 ไม่กี่นาทีครับพระเอกฮาดงซูก็ถูกพวกแก๊งค้าอวัยวะลักพาตัวไปครับตื่นขึ้นมาอีกทีอ้าวอยู่บนเตียงผ่าตัดแล้วก็มีฉากที่การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะถอดอวัยวะแยกอวัยวะนะครับของพระเอก แต่ฮาดงซูก็สามารถหนีรอดออกมาได้ครับโชคร้ายไปหน่อยที่ฮาดงซูได้ดวงตากลับมาเพียงข้างเดียวครับแล้วดวงตาอีกข้างหนึ่งที่มาไม่ครบได้มาไม่ครบเนี่ยแหละครับก็คือกุญแจสำคัญของเนื้อเรื่องซีรีส์ Connect นี้ครับ เพราะหลังจากที่ฮาดงซูเหลือตาเพียงข้างเดียวนะครับกลับสามารถมองเห็นภาพบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว เพราะผู้ที่ได้ตาอีกข้างหนึ่งของฮาดงซูไปก็คือโอจินซอปตัวร้ายภายในเรื่องโอจินซอปเป็นผู้ชายหน้าตาดีการงานดีมีหน้ามีตาในสังคมก็ดูเหมือนเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับแต่ปรากฏว่าเขานี่แหละคือฆาตกรต่อเนื่องที่สร้างความหวาดผวาสร้างศิลปะจากศพเป็นที่น่าสะพรึงกลัวในกรุงโซลครับ ตอนแรกๆพระเอกฮาดงซูก็ไม่แน่ใจก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเขาถึงเห็นภาพประหลาดจากตาที่หายไปของเขานะครับและตอนหลังถึงทราบว่าอ๋อ ฆาตกรต่อเนื่องได้ตาของเขาไปฮาดงซูพระเอกจึงต้องพยายามนะครับหยุดยั้งการฆาตกรรมต่อเนื่องให้ได้และต้องการไปเอาดวงตาของตัวเองคืนมาซึ่งพระเอกของเราฮาดงซูได้รับการช่วยเหลือจากนางเอกในเรื่องนะครับที่มีชื่อว่าชเวอีรังชเวอีรังเนี่ยมีข้อมูลค่อนข้างเยอะทีเดียวเกี่ยวกับ Connect นะครับมนุษย์กลุ่มพิเศษพระเอกฮาดงซูเนี่ยถ้าไม่ได้นางเอกชเวอีรังในเรื่องนะครับสงสัยจะไม่รอดครับเพราะว่านางเอกช่วยพระเอกหลายต่อหลายครั้งนะครับและดูเหมือนว่าจะมีความสามารถพิเศษในการต่อสู้ในการบู๊กับผู้ร้ายเนี่ยครับได้เก่งกว่าพระเอกอีกนะครับสำหรับตอนต้นเรื่อง Connect Season 1 ดัดแปลงบทมาจากเว็บตูนครับในปี 2019 ซึ่งใช้ชื่อเดียวกัน การนำเสนอเรื่องราวของซีรีส์ Connect เนี่ยนะครับกระชากความหวาดเสียวแบบ real เลยนะครับ เหมือนเราไปอยู่ในห้องผ่าตัดเลย ในฉากที่การปลูกถ่ายอวัยวะ เปลี่ยนอวัยวะ ไม่ต้องจินตนาการเลยครับ เต็มๆเห็นชัดเจนนะครับ การดำเนินเรื่องค่อนข้างกระชับพอสมควรครับ อาจจะมี long take long shot บ้าง แต่ก็นั่นคือการประมาณว่าขยี้อารมณ์คนดูนะครับว่าแล้วก็สื่อถึงคนดูว่าฉากนี้ทำไมถึงไม่รีบตัดทำไมถึงเป็น long take long shot กันนะครับ นอกจากนี้แล้วซีรีส์ Connect ยังมีการนำเสนอเรื่องราวของความไม่เท่าเทียมกัน การแบ่งชนชั้น ความเหลื่อมล้ำในสังคม ซึ่งจะเป็นการผูกเรื่องเชื่อมโยงของตัวละครของพระเอกฮาดงซู แล้วก็ตัวร้ายโอจินซอบครับ ซีรีส์ Connect ถือเป็นผลงานการทำงานร่วมกันระหว่าง Studio Dragon และ Disney Plus ครับ โดยได้ผู้กำกับชื่อดังชาวญี่ปุ่นที่ชื่อว่ามิอิเกะ ทาคาชิผลงานที่เป็นที่รู้จักแพร่หลายของผู้กำกับท่านนี้ก็อย่างเช่น 13 Assassins ผู้ที่ให้ความสำคัญแล้วก็เน้นฉากเลือดนะครับ รุนแรงหวาดเสียว ดนตรีเพลงประกอบประมาณ thriller นะครับสะเทือนขวัญ โดยเฉพาะความเลือดเย็นของผู้ร้ายตัวร้ายของเราเนี่ยนำเสนอได้ออกมาเป็น real ธรรมชาติเนียนนะครับเหมือนจริงมากๆ ซึ่งพบได้ไม่มากนักนะครับในซีรีส์ของเกาหลีพระเอกของเราฮาดงซู รับบทโดยจองแฮอินครับ นักแสดงมากความสามารถมีผลงานหลากหลายแนวครับ เช่น ซีรีส์ Snowdrop ในปี 2021 โอจินซอปผู้ร้ายฆาตกรต่อเนื่องรับบทโดยโกคยองพโย ผลงานของเขาที่เรารู้จักกันดีก็คือซีรีส์ Private Life ในปี 2021 ครับ ส่วนนางเอกของเราคิมฮเยจุน รับบทเป็นอีรัง หญิงสาวที่ช่วยเหลือพระเอกของเราตลอดทั้งเรื่องครับ ผลงานของเธอที่เรารู้จักกันดีก็มาจากเรื่องบทพระมเหสีจากซีรีส์ Kingdom ครับ ถึงแม้ว่าภาพและเนื้อหาของซีรีส์เรื่องนี้จะค่อนข้างรุนแรงไม่ใช่ค่อนข้างครับ จะรุนแรงมาก ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 แต่สิ่งที่ผู้สร้างซีรีส์เรื่องนี้พยายามจะบอกกับเราก็คือ ภัยอันตรายที่อยู่รอบตัวเราและใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดครับ Human Trafficking แก๊งค้ามนุษย์ การค้ามนุษย์ เป็นเรื่องจริง และอันตรายมากๆ อย่างที่เราเห็นในซีรีส์เรื่องนี้ครับ Connect เป็น Original Series ของทาง Disney Plus หรือ Disney Hotstar บ้านเรานะครับ ฉายตอนแรกเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2565 หรือ 2022 เนี่ยนะครับ เป็นมินิซีรีส์แนวสยองขวัญแนว thriller นะครับ มีทั้งหมด 6 ตอนครับ ตอนละประมาณไม่ยาวนะครับ ประมาณ 40 นาที ซึ่งตอนนี้สามารถรับชมได้ครบทุกตอนแล้วครับ ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับการติดตามชมคลิปนี้ครับ มีคอมเมนต์ฝากมาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ